เป็นตัวก็ยังมีอยู่เลยนั่นน่ะ เลือกกินได้แล้วน่ะเลือกเอาไปทำอาหาร
อืม อันนี้ปลาอะไรครับ
ปลาชิงชัง
ปลาจีกัง
ปลาชิงชัง
อ๋อ
ปลานี้ที่ปากใต้กิโลละ
ปลาทะเล
จ้า
สองสามร้อยบาทนะ
อ๋อ
แล้วเอามาทำอะไรกินครับเนี่ย
น่
เอาไปทอด
อันนี้หัวมันผมไม่เอาผมก็เอามา
เอาไปทอดแก้มเหล้าก็อร่อย
แล้วจะผสมสูตรไหน
ก็ปกติผสมสัดส่วนประมาณเท่าไหร่ฮะ
ผมก็ไม่รู้กัน
ลอง อันนี้อาจจะต้องใช้รำเยอะหน่อยเนาะ
อืมนั่นแหละเอามาเสียบ
เดี๋ยวเอาอันนี้ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอารำทั้งหมดเลย แช่เอ่อต้อง
จ้ะเราไม่
เอาอันนี้อุ้มหนึ่ง
ชั่งไว้ไหม
เรา
ก่อน
อ่านะอุ้ม
ก็ยังไม่เคยทำ
อ่า
หนึ่ง
ทีเหมือนกัน
อ่า
อืม
อันนี้สักสองโอ้ยรั่วละ
แต่ลำนี้จะมากกว่าเนาะ
อ่า
ครับรำต้องมากกว่า เพราะว่าเป็นตัวเชื่อม
แต่ลำนี้จะอ๋อลำ
อันนี้หนึ่ง
อ่า
นี้อันนั้นหนึ่งอันลำนี้
อ่าอ่าโอเคเอา
สอง เอาสองก่อน
อ่าเอาสองก่อน
ลำสองก่อนเนาะ
ร้อยย่าหนึ่งส่วน
อ่าโอเค
เอาแค่นี้ก่อน
ย่าหนึ่งลำสองหัวปลาหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งรำสอง
อ่าโอเค
มันจะออกมาเป็นยังไง
อืม
อ๋อทดสอบดูก่อน
ไม่เนี่ย เราก็ผสมตรงนี้ให้เบ็ดเสร็จกันแล้วก็เราเข้าเครื่องปั่นก่อนค่อยค่อยมา
เม่นกระเซของนั่น ใส่เดียว
ก็ใส่น้ำมันพืชนิดหน่อย
อ๋อแต่น้ำมันพืชนี้ใส่ได้ไหม
ใส่จูโรยตรงหัวให้เขาเป็นหัวลูกใส่ไม่ให้รูเขาตันเขาได้ตัน
อ๋อ อ๋อ
ครับละก่อนใช้หลังใช้ต้องใส่น้ำมันพืชก่อนไม่งั้นรูตัน
นี่อย่างนี้ก็เอาไปที่ตาก
ตากเลยครับ
อ่า
ลองใส่รำเลยนะ
ได้ได้หมด
ต้องใส่รำอะ
เยอะไป
ชื้นไป มันเละ
แล้วใส่ให้หมดก่อนใส่ให้หมดเดี๋ยวผสมสูตรใหม่ใส่ให้หมดเลย
อะ ชุดใหม่ชุดใหม่
นี่พูดไปเลยยอมเออ
ได้ไม่เยอะตรงนี้
อ๋อ
ไม่ไม่ลง
ไม่ลงถ้าไม่ลงก็ค่อยช่วยโกยด้านในหน่อยครับ
ทุกครั้งที่
นี่ก็ชื้น
ทุกครั้งที่ก่อนปลูกก็ปลูกปั๊มน้ำมันก่อน
ครับ
ก่อนใช้
ก่อนลูก
หลังใช้ก็ใส่น้ำมันให้ชุ่มเลยนะ
ล้างน้ำก็ไม่
ล้างได้ครับ เพราะว่าการการวัสดุที่มันอยู่ในรังผึ้งมันติดด้านในรอบต่อไปจะได้
นะ ล้างตัว
เอาดีๆก่อนล้างก็ได้ครับ
อ๋อ
ก่อนล้างทุกครั้งล้างดู
เออมันตีได้ที่กัน
อันนี้มันตัวเล็กตัวใหญ่ลงไหม
ก็ตัวนี้นี่ปรับลงปรับลงเขาจะยาวขึ้น
อ๋อ
ไอ้ปรับขึ้นเขาจะสั้นลง
อ๋อ
ก็น่าจะประมาณสามถึงหกก็ดูว่าต้องดู
ผมอะเนี่ยโอเคเลยเนาะ
พอได้ครับพอได้แต่เดี๋ยวลองผสมสูตรใหม่ดูก่อน
ล้างเสร็จแล้วก็โกยที่มันแรง
โอ้โอเคแล้วโอเคนี่ก็กี่กี่กรัมอะเนี่ย
อัน นี้สามรำสาม
อ่าเมื่อกี้หัวปลาหนึ่งรำสาม
อืม แล้วก็ย่าย่าหนึ่ง
ไอตัวนี้หนึ่ง ครับ
อืม
เพราะว่าครับผม
ตอนนี้
ต้องผสมสูตรไปเรื่อยๆจะได้
เธอจำไม่ดีนะคะนั่นนะ
ไม่เราก็ เราก็ทำไปทดลองทำหลายๆครั้งก็ได้เออเราจะเอาให้มันเข้าทางนั่นแหละ
ครับก็แล้วแต่ลูกค้าถ้ามีอย่างอื่น ลองแยกดูนะแยกแยกเอาลังมา
เกิดสุขภาพ
อ๋อ
ไปตรงนี้
ได้ตรงนี้เราผสมแล้วเราก็ต้องขยมให้เลย
อันนี้ล้างก็ไม่เป็นไรก็มันมันโถ
ได้ครับก็มันไปอยู่ในรู
ก็ดี โอเคแล้ว โอเคแล้ว
ครับ
ผ่านแล้ว
เพราะว่าทำให้เป็ดกินแล้วก็ใส่ข้าวโพดใส่อะไรเพิ่มได้เนาะ
ได้ครับได้
ได้
อ่า
ในถอดถอด
มีข้าวโพดมี
เออ
ไอ้แป้งมันสำปะหลัง
ใช่
ใส่แป้งด้วยยิ่งดีครับ
ครับ พวกตัวเหลืองตัวเขียว
อ๋อ
รำผสมรำก็โอเคนะ
ผสมผสมอย่าให้เสอะมากแบบเราปลูกปั้นมันก้อน
เออ แล้วไอ้ไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรอะไอ้พีบีอะไรน้ำอะไรที่ผสมน้ำอะไรที่ว่าต้องผสม
อ่า ถ้าผสมก็
กากน้ำตาล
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 ครับผม
เขาซื้อที่ไหนอะนั่น
ครับ
โอ้
แล้วตาม
ร้าน
เยอะแยะไป
ร้านพวกเกษตร
เกษตรภัณฑ์ทั่วไปครับ
เขามีขายเยอะแยะ
ครับร้านเกษตรพวกขายปุ๋ยก็มีฮะ
ร้านเกษตรเออขายเป็นจำนวนขาย
อ๋อ
ไอ้ตัวนี้พอขายอยู่นะ
เป็นอะไร จ้ะ
อ๋องั้นเนี่ยเราเอาไอ้นั่น
อืมเออใช่ใช่
เออเราไม่ต้องใส่น้ำเราใส่น้ำก็ได้
เฮ้ย
นี่ไงโกดังกาก
มีเป็นตัด
เนี่ยเตากำลังอยู่หลังนี่ครับ
น้ำตาลอยู่หลังบ้าน
โกดัง
นี่มันอะไรถูกเนาะ
ครับนี่อยู่ตรงนี้เลี้ยวซ้ายไปก็เป็นศูนย์ใหญ่เลยครับ
อ่าถ้าไปซื้อที่บางทีก็แพง
อืม เดี๋ยวเราพาไปกลับให้ปลากินเลย
โอเคครับ